สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาทำน้ำพริกปลากระป๋องนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็มาตำพริกเลยนะคะ คั่วไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่พริก พริกกับกระเทียมนะคะ มาตำก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาที่รองครกก่อน เดี๋ยวเสียงดัง เอาผ้ารองครกก่อนนะคะ แล้วก็มาตำพริกนะคะ ตำพริกให้ ตำพริกละเอียดแล้วนะคะ ต่อ ต่อไปแล้วก็เอาปลากระป๋องใส่ลงไปนะคะ ตักเอาแต่เนื้อนะคะ ตักเอาแต่เนื้อใส่ลงไป มีน้ำติดลงไปด้วยก็ไม่เป็นไรนิดหน่อยนะคะ ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอาแบบที่เราชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็โขลก โขลกให้เข้ากันนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ วันนี้จะใส่ใบโหระพานะคะ เพราะว่าไม่มีผักชีต้นหอมนะคะ ก็เลยจะลองเปลี่ยนเป็นเอาใบโหระพามาใส่แทนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ เราก็สามารถใส่ลงไปเลยนะคะว่าใส่แทนกันได้นะคะ ใส่แทนกันได้เนาะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ มีอะไรเราก็ใส่เนาะ มีอะไรอยู่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็เอามาดัดแปลงนะคะ ดัดแปลง ใส่ลงไป พอให้มีแบบสีเขียวนะคะ สีเขียวๆในน้ำพริกเนาะ จะได้ดูน่ากินนะคะ พอดีลืมซื้อผักชีต้นหอมนะคะ ก็เลยว่าจะใส่ จะลองใส่ใบโหระพาแทนดูนะคะ น่าจะอร่อยเหมือนกันนะคะ ใบโหระพาเขาก็จะมีความหอมนะคะ มีความหอมเหมือนกัน จากนั้นเราก็เติมน้ำปลาร้านะคะ เติมน้ำปลาร้านิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าปลากระป๋องเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ปลาร้าก็เอาแค่นี้ก็พอนะคะ น้ำพริกขาดปลาร้าไม่ได้นะคะ ต้องใส่ <laughs> ต้องใส่ปลาร้าด้วย โขลกโขลกให้เข้ากันนะคะ ค่ะเมื่อละเอียดดีแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็มา ตักใส่ถ้วยก่อนนะคะ น้ำพริกแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะไปชมเลยค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ ค่ะต่อไปก็มาทำขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเปิดแก๊สก่อนนะคะ เปิดแก๊สเปิดแก๊ส ก็จะเอาน้ำพริกนะคะมาผัดนะคะ มาผัดให้หอมๆเลยนะคะเติมน้ำมันนิดนึงนะคะ เติมน้ำมันเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำพริกลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่เราตำน้ำพริกเรายังไม่ได้อุ่นปลากระป๋องนะคะ ทีนี้พอเราตำเสร็จแล้วก็เอามาผัดก็เป็นการแบบทำให้ปลากระป๋องแบบ ร้อนนะคะมาอุ่นเนาะเหมือนกับเราอุ่นนั่นแหละค่ะ แล้วก็มาทำให้ ร้อนๆจะได้หอมๆนะคะ หอมๆน่ากินยิ่งขึ้นนะคะ เพราะปลากระป๋องเวลาเราจะก่อนที่เราจะทานเนาะเราก็ต้องแกะออกมาแล้วเราก็ต้องอุ่นก่อนนะคะ เอาอุ่นร้อนๆก่อน พอดีเมื่อกี้ตำน้ำพริกก็ยังไม่ได้อุ่นเนาะเราก็เลยเอามาผัด เอามาผัดให้หอมๆ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอมกลิ่นเอ่อหอมกลิ่นใบโหระพาด้วยนะคะ หอมมากๆเลย ได้หมดเลยเนาะ กินกับผักสดนะคะ แต่พอดีวันนี้มีผักต้มนะคะมีผักต้ม มีผักบุ้งผักบุ้งแดงกับตำลึงนะคะ ไปเก็บมานะคะริมรั้วนะคะ <laughs> ไปหาเก็บเอาริมรั้ว กินกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวข้าวสวยนะคะ ได้หมดเลยเนาะ กินกับผักสดนะคะ แต่พอดีวันนี้มีผักต้มนะรั้วนะคะ <laughs> ไปหาเก็บเอาริมรั้ว เห็นขึ้นงามดีเนาะ ก็เลยไปเก็บมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ผัดพอร้อนๆก็พอนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กับข้าว กับข้าวเย็นของเราในวันนี้นะคะ ยังมีควันอยู่เลยนะคะ <laughs> ออกมาจากกระทะใหม่ๆ ยังมีควัน ควันค่ะ ได้แล้วนะคะ น้ำพริกปลากระป๋องหอมๆเลยนะคะ พร้อมกับผักลวกค่ะ ผักลวกก็มีตำลึงกับผักบุ้งแดงนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นผักสดก็อร่อยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ทุกๆกำลังใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะ